สวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้สำนักข่าวสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้ เราอยู่ที่สนามชั่วคราวโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสอง หมู่ที่ สาม ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้เป็นกิจกรรมการแข่งขันเปตองการกุศลภายใน สี่ อำเภอปรเมศครับ ครั้งที่ สอง ณ สนามเปตองชั่วคราวโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสอง นะคะ โดยดรปรเมศจีนาประธานจัดการแข่งขันในครั้งนี้ร่วมด้วยผู้นำท้องที่ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสอง อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี วัตถุประสงค์ในการจัดในครั้งนี้ เพื่อหารายได้ซื้ออุปกรณ์ให้เด็กนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสอง นักกีฬาเปตองที่มาร่วมลงทะเบียนก็จะมีของอำเภอเคียนซา อำเภอพนม อำเภอชัยบุรี และอำเภอพระแสงทั้งหมดมี สี่สิบ ทีม หลังจากนั้นทำการหยิบฉลากของรางวัลที่มอบให้นักกีฬาเปตองก็จะเป็นถ้วยรางวัล หลังจากมีการหยิบฉลากเสร็จแล้วก็ทำการแข่งขันเมื่อดรปรเมศจีนา ประธานจัดการแข่งขันได้เดินทางมาถึงในสนามจัดการแข่งขันนะคะ ก็ได้เข้าแถวรอเปิดการแข่งขันโดยมีดรปรเมศจีนากล่าวเปิดการแข่งขันในครั้งนี้ หลังจากนั้นก็มีการถ่ายรูปพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยแล้วก็ฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากดรปรเมศจีนาประธานในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่กับดรปรเมศจีนานะคะ ประธานในการจัดการแข่งขันกีฬาเปตองในครั้งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะ บ้านวัดโรงเรียนนะ ไม่สามารถแยกจากกันได้นะ โรงเรียนก็ต้องมีการพัฒนา โรงเรียนก็มีสถานที่กว้างขวางอยู่แล้ว ก็มีโอกาสที่จะ สร้างอุปกรณ์การกีฬานะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟุตบอล วอลเลย์บอล เปตอง ตะกร้อ แบดมินตันนะ หรือว่ากีฬาประเภทใดก็แล้วแต่นะครับ เด็กๆก็จะได้มีอุปกรณ์นะในการออกกำลังกาย เมื่อมีเครื่องมือ มีความพร้อมนะครับ มีสนามแล้วก็มีโอกาสนะ เด็กๆก็จะได้มีการฝึกพัฒนาการในเรื่องของการกีฬา เขาจะค้นพบตัวเองว่าเขาชอบกีฬาประเภทไหนนะ เขาก็จะต่อยอดกีฬาประเภทนั้นจนถึงการเป็นนักกีฬา ระดับจังหวัด หรือว่าเป็นตัวแทนของจังหวัด หรือว่าก้าวสู่มืออาชีพในโอกาสต่อไปนะครับ ก็ผู้ใหญ่ก็มีการส่งเสริมการเล่นกีฬากันครับ
นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของวันนี้นะคะ กิจกรรมการแข่งขันกีฬาเปตองการกุศลภายใน สี่ อำเภอนะคะ ปรเมศครับครั้งที่ สอง ณ สนามเปตองชั่วคราวโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสอง หมู่ที่ สาม ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีดรปรเมศจีนามาเป็นประธานในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้ทางเพจสกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิว ทาง YouTube บกพรชัยสังดวงยางชาแนล ดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน